วิธีบันทึกลิงก์เว็บไซต์ Bestonfx ไว้บนหน้าจอโทรศัพท์ เพื่อความสะดวกในการใช้งาน วันนี้เราจะมาสอนทั้งในระบบ iOS และ Android เริ่มกันที่ระบบ Android กันเลย อันดับแรกให้ลูกค้าไปที่ Google เพื่อกดค้นหา www.beston.com จากนั้นกดเข้าสู่ระบบ แล้วกดที่จุด3จุดมุมขวาบน เลือกเมนูเพิ่มลงในหน้าจอหลัก แล้วกดเพิ่มได้เลยค่ะ จะเห็นว่าเว็บมาอยู่ที่หน้าจอหลัก ลูกค้าสามารถกดล็อกอินผ่านตรงนี้ได้เลยค่ะ มาต่อกันที่ระบบ iOS อันดับแรกให้ลูกค้าไปที่ Safari กดค้นหา www.beston.com แล้วกดเข้าสู่ระบบ กดปุ่มแชร์ จากนั้นเลือกเมนูเพิ่มไปยังหน้าจอ Home แล้วกดเพิ่มได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
ช่องทางการติดต่อสมัครใช้งาน Bestonfx www.bestonfx.com สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @bestonfx เปิดประสบการณ์เทรดที่ดีไปกับเรา Bestonfx